สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวของขายอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นปะ จะเป็นแบบนี้ ในเซ็ตนะคะ จะเป็นกล่องแบบนี้ค่ะ ของผู้หญิงจะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ ของผู้ชายจะมีเป็นบัตรค่ะ มาดูทีละอย่างกันนะคะ เริ่มจากของผู้หญิงก่อนนะ จะเป็นอันนี้ Monster High นะคะ รูปแบบมีให้สะสมเยอะแยะ แต่ว่าเราจะมีเป็นแบบนี้นะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อย่างต่อไปจะเป็นอันนี้ Snow White นะคะ Snow White เห็นไหม นี่จะเป็นอย่างนี้ รูปแบบจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะ มีรูปแบบให้สะสมเยอะแยะ มีทุกแบบนะเรา แต่ว่าเราเอามาแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ต่อไปของผู้ชายแล้วนะ เป็นนินจาปะ มีเป็นรูปอย่างนี้ มีรูปแบบให้สะสมเยอะแยะ ต่อไปนะคะ เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นอันนี้ มีให้ 2 ตัวนะคะ จะเป็นบัตรนะ อันนี้กับอันนี้ เป็นบัตร ส่วน 2 อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย